ทานข้าวเที่ยง ที่เดอะสเฟียร์ค่ะ แต่ว่าขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหลัง เอ่อ เข้าห้องน้ำที่เดอะสเฟียร์ก่อนจ้า นี่นะคะ หลังจากนั้นเราสิไปหาซื้อของกินค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ อันนี้เดอะสเฟียร์ที่จอดรถด้านหลังนะคะ ด้านหลังสามารถไปทางนี้ได้จ้ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรน่าทานบ้าง เดี๋ยวไปเอา ขวดน้ำที่รถก่อน ที่รถ สักก่อน ไหน ได้ยัง
แล้วก็ดังฟ้าเธอกินอะไร
คนละครึ่งใช่ไหม
กินใช้ได้ไปสิฉันจ่ายสี่สิบแปดสิบจ่าย
นี่อันนี้เขาก็รับคนละครึ่ง อันนี้ก็รับคนละครึ่ง
จังเลยอ่ะ
เราก็จะกินคนละครึ่งเหมือนกัน
ของพี่พิเศษเหรอ
ยกเลิกเอาแบบไม่พิเศษก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะคะ
เธอทำให้พี่เขาปีพี่
เขารับคนละครึ่งเลยเหรอไหนเขาบอกเหรอ
นั่นไงก็ป้ายคนละครึ่งอยู่นะ
อ๋อไปคนละครึ่ง
แล้วก็ลองดูว่าฉันจะกินอะไร เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า
ฉันจะกินเยอะไปไหมวะ
ไม่เยอะ
เกี๊ยวไม่เอา
เอา
คนละครึ่งรับอยู่อะไร ผมกินไม่ได้
เกี๊ยวซ่าชีสทำไม
ฝัก เจ็บมันเจ็บ
เรียนอยู่เหรอจ๊ะวันเนี้ย
สะเทือนทุกวันจ้ะ
มันน่าจะหายแล้วดิ
มันไม่หายเธอมันเหมือนมันมันเหมือนฟัน แต่พวกเล็กๆนี่กินได้อยู่
เอาเกี๊ยว
เอาอย่างนี้ละกันเปิ้ล ฉันอยากกินขนมจีนฉันกินขนมจีนก่อนเพื่อนโอ้โห เมนูคนอ้วน เขากินเยอะมาก อันนี้ก็ก็จะเวียงพิงเลยนะ
ก๋วยจั๊บอะไรนะ
เวียงพิงไม่ใช่เหรอ
คืออะไร
เมื่อกี้เนี่ยในป้ายมา
อ๋อไม่มันดังเหรอ
ก็อ่านตามป้าย
อ๋อไม่เห็นผู้แบบก๋วยจั๊บเวียงพิงเลยเหรอ
อ๋อ
ก็เลยนึกว่าเออมันดัง
ก็คงดังนี่แต่ว่าสู้ขนมจีนนี่ไม่ไหวโอ๊ยกินสองอย่างแล้วกันคนละครึ่งไม่รับก็หาเงินจ่ายแล้วกันเนาะ
ก็นี่ไงในร้านนี้รับคนละครึ่ง
ก็จ่ายกินมันอ้าวจะกลับแล้วเหรอ
ซื้อกลับบ้านหนึ่ง
จะไม่บูดเหรอ
ไม่บูดหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
กินก็จับดึกโอ้วันนี้คนน้อยอ๋อมันเลยเที่ยงมาแล้วเขาก็เลยกินแค่นี้ กินสองอย่างแล้วกันนะคะ
ทำไมไอ้นั่นมันถึงไปวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าให้ฉันไปทำคลิปก่อน เอา น้ำยากะทิจ้ะ
เพิ่มขาไก่ไข่ต้มได้ไหมคะ
เออไม่เลือดไหมหรือ
มีเลือดไก่ค่ะ เพิ่มเลือดไก่สิบบาท
เอาเอาเลือดไก่ยี่สิบ
เอายี่สิบ เอากลับบ้านเดี๋ยวทานไหมคะ
ทานนี่เลย เป็นเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทค่ะ
แต่ก็นี่เรารับผิดชอบแล้วกัน
ไหนๆก็จะลดแล้วก็ลดเลย
ถูกมากเลยนะ
ยี่
รวมไก่ทอดรวมด้วยเจ็ดสิบห้าบาท
นี่จ้า
พี่ทานปลาร้าไหม
ไม่เป็นไรได้หมดได้หมดแต่ว่าพี่จะเอาแค่เออเลือดเออ
เอาแค่เลือดได้ถ้าพี่ไม่ทานหนูจะเอาเลือดอยู่ดูกะทินี่
ได้ได้หมด ดิฉันก็ แต่ ไม่รับคนละครึ่งแต่ฉันก็กิน เขาจะเรียกกี่คิวเขายาวมากเลยร้านนั้นน่ะ
ไม่เขาให้ขายก็ขายไปเถอะ ดูทรงแล้ว
คุณหญิงคุณหญิงอยากจะขายมกราเขาบอกมกรา
ใครหนูเหรอ
เอาหมูมากินเล่น
หนูให้ หนูให้ เจ จี พี ที เล่าให้ฟังให้หนู
ใช่ไหมเออค่ะ
ได้รู้ถูกกันก็เป็นจริง แต่ราคาที่ให้มา
ห้าสิบหกสิบนะคะ เดี๋ยวได้ขนมจีนแล้วก็มากันกิน พร้อมทานค่ะไปแล้วนะคะ
อะไรกันไปกันไม่ได้
อันนี้เราก็จะมากิน อะไรดีฉัน
กินโกโก้ค่ะ เอาโกโก้
เอ้ยเธอชอบโกโก้เหรอ
เยอะ
ไม่ชอบอเมริกาโน่น้ำส้มเหรอ
ไม่
เอาหวานน้อยค่ะ
ฉันกำลังคิดว่าจะกินอะไรดี
จะกินน้ำส้มดีกว่า
ระหว่างสมูทตี้
น้ำส้มสมูทตี้แปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไร
สมูทตี้
ตอนที่มันเป็น
ปั่นปั่น
เป็นปั่นอ๋อ เดี๋ยวฉันกินธรรมดาดีกว่า เอาเป็นชาไทยดีกว่า
พี่ติ๊กเอาอะไร
ช็อกโก้ค่ะ
โกโก้
ช็อกโก้นมโอ๊ตนะคะหกสิบห้าบาทค่ะ
หกสิบห้าบาทเหรอ อะไรอุ้ยเม็ดกาแฟเขาเขาขายเม็ดกาแฟด้วย
เอาเอส
มีความรู้สึกในชอบโกโก้ อร่อยอ่ะยี่ห้อนี้อร่อยมันด้วย
ชาติมัน
นี่ตกลงมาทั้งเยอะนี่สั่งคนเดียวเหรอ
ก็ยี่ห้อเดียวกับอเมซอนเลย
อ้าวจริงเหรอ
เอา เอสเย็น
เดี๋ยวให้เขาส่งทีละแก้วก่อนตามคิวได้ไหม
หวานน้อย
ดูคนกินมีแต่คนอ้วนทั้งนั้นเลยโอ้โหอ้วนมากอ้วนจริง
ไหน พี่ติ๊ก
อ้วนมากว้าวเออตอนเธอถ่ายรูปให้ฉันดูหน่อยนะถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะรูปหนึ่ง เอาให้มันเต็มตัวหน่อยนะเพราะจะเสียเอาถ่ายภาพหลังเบื้องหลังเดอะสเฟีย
เอ้าอีบ้า
กระโปรงปิดกระโปรงเปิด
ตั้งใจพี่ติ๊กบอกไป
เขาบอกว่าห้ามใส่ชุดโปรมาทำงาน
ก็ไม่ได้โป๊โป๊ตรงไหนอ่ะ
เมื่อวานยายปูใส่แบบนี้ละจ้ะโดนบ่อยกว่าคนเรียกแล้วจะนี้จะเล่าให้ฟัง
ยังไง
เขา อัดคลิปอยู่
เอาสิแล้ว
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ฉันหน่อยรูปหนึ่ง
รูปที่ไหนตรงไหน
ยืนยืนตรงนี้ แม่ฝากกระเป๋าหน่อยเด้อ อ่ะเปิดตรงนี้ นี่นี่ยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้จากนี้มานี่
ตรงกลาง
เออ
ทำไมต้องเปิด
ก็เปิดสิเปิด
อยาก เฮ้ยสวย
เอาภาพเดียวภาพนี้จะยืนตรงนั้น
เอาไปดิ
ไม่จะเอาภาพมุมนี้
อ๋อโอเค
ถ่าย เอาให้มันเต็มเอาไปก่อน
เต็มตัวเลยใช่ไหม
เออให้มันเห็นหน้าฉันหน่อย ไม่ต้องเต็มตัวก็ได้เอาครึ่งตัว
เดี๋ยวเอามุมใกล้และมุมไกล
เออเร็ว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 
จะนั่งตอนเผลอเลย หนึ่งสอง ได้ไหม ได้ไหม
ได้ได้ได้
อีกรูปหนึ่ง
การกินกาแฟการกินข้าวที่ใคร
ลาเต้อาร์ตรู้จักไหมคะ
ลาเต้อาร์ต
พี่ลองสั่งของน้องก็สิพี่จะได้ให้น้องเขาฝึกฝีมือด้วย
อุ้ยนมข้าวโอ๊ตมะลิ
อุ้ย
นมข้าวโอ๊ตมะลิ
น้องถ้าวันหลังคนนี้มาน้องระวังตัวนะ
ฉันไปล้างมือก่อนนะห้องน้ำใกล้ที่สุดตรงนี้คือตรงไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้โอ๊ตไปตรงนู้นก็ได้นะลงไปเลยตรงนั้นมันมันอันนี้มันสูง เออกว่าจะ
เฮ้ยเขามีที่ให้คืนภาชนะ
เออเราไม่คืนว่า ไม่เป็นไรเขามีแม่บ้านเก็บอยู่
เข้าบ้าน
และแล้วเราก็ จะมาทานกาแฟนะคะ
เธอสั่งยัง
ยังไม่ได้สั่งรอเธอตามคิว อันนี้เอาเป็นเอาเอาเป็นชาไทยเอาหวานน้อยนะ
ได้
อ้าวไอ้อันนั้นสั่งหรือยัง
ใช่เปิ้ลอ่ะ
เฟิร์นสั่งแล้วยังไม่สั่ง
ไม่รู้
เอ้ยเฟิร์นสั่งอันนั้นเอพิโซ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบเพราะว่าเราเนี่ยเป็น เพราะว่าเรามาบ่ายเที่ยงครึ่งเนาะ ก็อย่าไปแปรงฟันมาก มันติดไปหมดไม่เป็นไรไปออฟฟิศก็ได้น้ำอยู่นี่มันค่อย เออได้น้ำแล้วเราก็จะพากันไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ